เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวเด็กๆทั้งหลาย พากันไปเดินออกกำลังกายกันก่อน ออกกำลังกายก่อนเพื่อสุขภาพของเราเนาะ เพื่อสุขภาพของพวกเรา เราไปเดินออกกำลังกายกันครับ จะได้ร่างกายแข็งแรง ถ้ากินกับนอนมันจะอ้วน อ้วนแล้วเดี๋ยวเดินไม่ไหวเนาะ ไป ไปเดินเล่นก่อน หลวงปู่ยังเดินไปบิณฑบาต ไปสองกิโลกับสองกิโลเมตร รวมแล้ววันละสี่กิโลเมตร เจ้าเหมียวเดินไม่ถึงเลย นี่หลวงปู่จะพาเดินให้ถึง มาเร็วๆ ไป มาเร็ว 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 เดินก่อนเร็ว ไม่มาเหรอ มาเร็ว มาเดินก่อน เดินก่อน ไปเดินกันมาเร็ว มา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  เพื่อสุขภาพครับ เพื่อสุขภาพค่ะ เดิน เดินเรื่อยๆ ห้ามหยุดครับ ห้ามหยุดค่ะ เดินไปกับหลวงปู่นี่ มาเร็ว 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 เดิน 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 เดินไปแถว เดินไปแนว เดินไปแถว เดินไปแถวครับ เดินไปแถวค่ะ ใครเป็นหัวหน้า ใครเป็นหัวหน้าแถว นักเรียน นักเรียน ใครเป็นหัวหน้าแถว เอาวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เนี่ยตัวนี้อ้วนตุ้ยนุ้ยเนี่ย อ้วนกลมเนี่ย กินเยอะเนี่ย กินเยอะเนี่ย เดินมา เดินไป มาเร็ว เดินไปด้วย คุยไปด้วย คุยกันไปด้วย คุย คุยกันด้วย คุยกันด้วย คุยอะไรกันดีเดี๋ยว คุยอะไรกันดีนะ เดินไปกับหลวงปู่ คุยกับหลวงปู่ด้วยสิ คุยว่าอะไรดี คุยกัน คุยกัน เดินมาเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆครับ วิ่งไหม วิ่งไหม วิ่งด้วยสิ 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 มันจะได้ เออ วิ่งด้วย ได้ออกกำลังกายเยอะๆ เอาวิ่งด้วย วิ่งด้วย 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 คุยกันไปด้วยเนาะ เดินวิ่ง เดินวิ่ง คุยกันไปด้วย อ่า เดินวิ่งมากันแล้ว เดินวิ่งมากันแล้ว แล้ววิ่งแล้ววิ่งเร็วโอ้โห ครับ หัวหน้าแถว หัวหน้าแถวไม่นำหน้าโอ้พุ่มพวง พุ่มพวงเดินไม่ไหวแล้ว ให้วิ่งก็ไม่วิ่ง กินเยอะไปอ้วนตุยนุ้ย อ้วนตุยนุ้ยแล้ว หัวหน้าแถวนำลูกทีมมาเลยครับ หัวหน้าแถวนำลูกทีมมาเลยค่ะ หัวหน้าแถวอยู่นี่เด้อ หัวหน้าแถวอ้วนกับเขาแล้ว อ้วนกับเขาเดินมาดีๆห้ามเล่นเดินมาดีๆห้ามวิ่งเล่นวิ่งวิ่งวิ่งห้ามเล่นวิ่งอ้าว เจ้าสีทองสีทองมาที่หลังเขาแล้วสีทองสีทองสีทอง สีทองทำอะไรอ่ะ โอ้วิ่งเล่น ถ่าย อะไรถ่ายไม่กรอบนี่สีทองนี่ สีทองถ่ายไม่กรอบเอาเล่นกับพี่กันแล้ว อยากเล่นอยากเล่นนะ ไปเดินอีกรอบหนึ่งนะ ยังไม่เหนื่อยเลยเดินอีกรอบหนึ่ง เพิ่งเดินไปได้แค่ เท่าไหร่เองเนี่ยสามนาทีเอง เดินอีกรอบหนึ่งนะ เดินให้ครบห้านาที เร็วมามามา อีกรอบหนึ่งครับ มาอีกรอบหนึ่งค่ะ มาเลยหัวหน้าแถวนำมาหัวหน้าแถวนำมาแล้ว หัวหน้าแถวนำมาแล้ว อ้าวใครไม่มาไม่ได้ รางวัลนะใครไม่มาไม่ได้รางวัลนะ อ้าวคุยอะไรกันไปด้วยคุยอะไรเรื่องปูด้วย เอามาเลยมาเลย อ่าพุ่มพวงอะไรกันนะ พุ่มพวงไม่ยอมมาละเดินไม่ไหว เจ้าสีทองมาแล้ว เหนื่อยกันแล้วเหรอ อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอ่ะเอามาแล้วเด็กๆเด็กๆอย่าดื้อนะเด็กๆอีกรอบเดียวครับอีกรอบเดียวเอามาหัวหน้าทีมนำมา ตุยนุ้ยกลมบอง ตุยนุ้ยกลมบอง หัวหน้าทีมนำมาแล้ววิ่ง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  เก่งจังเลย เก่งจังเลยเออเก่งจังเลยเออเก่งตัวเองเก่งรู้แล้วว่าเก่ง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ใครยังไม่มาอีก อ้าว ฉะนั้นไปหลบบนเขาบนดอย มาแล้วมา ต้อง ออกกำลังกายทุกวันนะคะนะครับ เพื่อสุขภาพของพวกเรา เดี๋ยวเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วพอแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลากินอาหารกันละ เวลากินอาหารละ ทุกวันก็ต้อง พาเขาเดินออกกำลังกาย เดินไปเดินมาจนเขา ไม่อยากเดิน แล้วก็หยุดพัก หยุดพักเสร็จแล้วก็ เตรียมอาหารให้เขา ก็ได้กินอาหารกัน เพื่อสุขภาพ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่เมตตาบริจาคอาหารมาให้กับน้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ได้อยู่ได้กินเพื่อชีวิต ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ และที่ลืมไม่ได้และขอขอบคุณ เป็นอย่างมากเป็นอย่างยิ่งเลย คือสะพานบุญจาก ช่อง แมวจอนอนกระบี่ของน้องไม้ และช่อง ไวท์โชโก้แคทของน้องแพท รวมเข้ารวมทั้ง เอฟ ซี ของทุกๆช่องที่ ร่วมกัน บริจาคมา เอ็นดูเมตตาน้องๆแมวก็ขอ ขอบคุณไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูง คุณทั้งหลายที่ท่านมีความ ตั้งใจเมตตาบริจาคมาก็ขอบุญนั้นจงสำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอบคุณแล้วนะ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยแล้ว เจ้าสีทอง เจ้าสีทองมองกล้องหน่อย ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยค่ะ เออคุยขอบคุณแล้ว ขอบคุณ ตื่นมาขี้ตาไม่ล้างเลยเนี่ย <laughs> เออขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย ขอบคุณหน่อยค่ะ ขอบคุณครับแม่สามสีแม่สามสีขอบคุณเนาะขอบคุณแล้วเนาะ ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ